ก่อนการรับชมโปรดกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปถัดไปขอบคุณครับ
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพครับติดตามข่าวสารเรื่องเงินเยียวยากลุ่มเปราะบางนะครับ เมื่อวานนี้นะครับพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือว่าพม.นะเคาะแล้วนะ การจ่ายเงินกลุ่มเปราะบางเด็กผู้สูงอายุและคนพิการนะครับ โดยการจ่ายเนี่ยจะจ่ายครั้งเดียวนะ 3,000 บาทภายในวันที่ 20 กรกฎาคม 2563 นี้นะครับ มาดูเงื่อนไขนะว่าใครบ้างที่จะไม่ได้รับสิทธิ์นะครับ ความคืบหน้าการจ่ายเงินตามมาตรการช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 ที่ได้ช่วยเหลือกลุ่มเปราะบาง 3 กลุ่มนะครับจำนวนรวมทั้งสิ้นเนี่ยก็ 6,781,881 ราย โดยมีรายละเอียดดังต่อไปนี้นะครับก็คือกลุ่มแรกก็คือเด็กใช่ไหมครับที่ได้รับเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิด กลุ่มนี้ก็มีจำนวน 1,394,756 ราย กลุ่มที่ 2 เป็นผู้สูงอายุนะครับที่ได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุจำนวน 4,056,596 รายและกลุ่มที่ 3 ก็คือผู้พิการนะครับ ที่มีบัตรคนพิการนะครับก็ 1,330,529 ราย รองปลัดกระทรวงพม.นะเปิดเผยว่าตามมติครม.เมื่อวันที่ 16 นะครับที่ผ่านมา ได้มีการอนุมัติเงินช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 ของกระทรวงพม.นะครับ มี 3 กลุ่ม คือเด็กที่ได้รับเงินอุดหนุนเพื่อเลี้ยงดูเด็กแรกเกิด กลุ่มของผู้สูงอายุนะครับที่ได้รับเบี้ยผู้สูงอายุและคนพิการที่ได้รับเบี้ยความพิการนะครับซึ่งทั้งหมดนี้ เป็นผู้ที่ได้รับเบี้ยประเภทต่างๆอยู่แล้วในเดือนพฤษภาคม 2563 ซึ่งอยู่ในระบบฐานข้อมูลปกติ สำหรับการจ่ายเงินนั้นจะมีการจ่ายเงิน 3 เดือน ก็คือเดือนพฤษภาคมมิถุนายนและกรกฎาคม โดยจะเป็นการจ่ายทบยอดซึ่งหากจ่ายได้ในเดือนมิถุนายนก็จะจ่าย 2,000 บาทและเดือนกรกฎาคมอีก 1,000 บาท แต่ก็มีเงื่อนไขอย่างผู้สูงอายุและคนพิการ ที่จะได้รับเงินจำนวนนี้ต้องไม่เป็นผู้ที่ได้รับการเยียวยาจากรัฐบาล ในโครงการใดมาก่อนไม่ว่าจะเป็นโครงการเราไม่ทิ้งกัน โครงการเงินเยียวยาเกษตรกรหรือกลุ่มที่อยู่ในระบบของประกันสังคม แต่เด็กจะไม่ได้รับเงินในส่วนนี้อยู่แล้วนะครับ วิธีการจ่ายเงินเยียวยากลุ่มเปราะบางเป้าหมาย 3 กลุ่มนี้อยู่ในฐานข้อมูลของกระทรวงพม.
ณวันที่ 31 พฤษภาคม 63 ซึ่งได้รับเงินอุดหนุนรายเดือนอยู่แล้วทำให้กลุ่มเป้าหมายทั้ง 3 กลุ่มไม่ต้องลงทะเบียน เพื่อขอรับสิทธิ์ช่วยเหลือเงินเยียวยาตามมาตรการนี้ แต่สำหรับคนที่เพิ่งจะเข้าเกณฑ์อาทิอายุเพิ่งครบ 60 ปี ในเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานะครับ เนื่องจากที่ผ่านมาเราไม่ได้มีวิธีลงทะเบียนเหมือนโครงการอื่นๆซึ่งทั้ง 3 กลุ่มมีบัญชีอยู่แล้วซึ่งกระทรวงกำลังนะครับ หาวิธีเพื่อเสนอรัฐบาลสำหรับกลุ่มใหม่ที่เพิ่มเข้ามานี้และครม.จะพิจารณาอย่างไรสำหรับกลุ่มใหม่นี้อย่างไรก็ตามคนกลุ่มนี้สามารถแจ้งความประสงค์ได้ที่พม.จังหวัดนะครับ ในส่วนของผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะถูกตัดเงินในส่วนนี้ออกหรือไม่นะครับ ทั้ง 3 กลุ่มนะ ส่วนใหญ่อยู่ในเกณฑ์ผู้มีรายได้น้อยอยู่แล้วและเชื่อว่าส่วนหนึ่ง ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอยู่แล้วอย่างไรก็ตามผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐขณะนี้รัฐบาล มีแนวทางอยู่ซึ่งเป็นส่วนของกระทรวงการคลังที่ต้องรับผิดชอบ ส่วนกระแสที่ว่าเงินเยียวยาผู้สูงอายุจะออกวันที่ 10 มิถุนายนที่ผ่านมา นายอนุกูลเปิดเผยว่าเรื่องดังกล่าวไม่เป็นความจริงอาจจะมีความคลาดเคลื่อนที่เกิดขึ้น ในความจริงยังไม่ได้จ่ายเมื่อวันที่ 10 มิถุนายนที่ผ่านมา อย่างไรก็ตามล่าสุดนะครับคาดว่าการจ่ายเงินเยียวยากลุ่มเปราะบางจะทำการจ่ายรวดเดียว ก็คือ 3,000 บาทภายในวันที่ 20 กรกฎาคมนี้ตอนนี้อยู่นะครับที่สำนักบริหารหนี้สาธารณะซึ่งจะจ่ายเข้าบัญชีของพม.ซึ่งพม.ก็จะทำความร่วมมือกับกระทรวงการคลัง โดยกรมบัญชีกลางก็จะได้ปลดล็อกการจ่ายเงินให้ประชาชนได้ทันทีซึ่งทางพม.ก็จะพยายามจ่ายเงินเยียวยาให้เร็วที่สุดนะครับ ทั้งนี้เงินที่จ่ายผ่านท้องถิ่นอาจจะต้องให้เวลากับเจ้าที่ในการลงพื้นที่ซึ่งอาจจะทำให้ล่าช้าไปบ้างแต่ท้องถิ่นก็ทำงานชัดเจนมาโดยตลอด เบื้องต้นหากพบปัญหาหรือสงสัยสามารถสอบถามที่สายด่วนพม.ที่หมายเลข 1300 1300 นะครับนี่คือความก้าวหน้านะครับของมาตรการเยียวยา เงินกลุ่มเปราะบางนะครับเด็กแรกเกิดผู้สูงอายุและคนพิการก็หวังว่าคนที่พลาด จากการได้รับเงินเยียวยาประเภทอื่นท่านก็จะ ได้รับเงินเยียวยาก้อนนี้นะครับขอให้ทุกท่านได้รับเงินเยียวยานะจะได้ยังชีพได้ขอบพระคุณนะครับที่กรุณาติดตาม กดไลค์กดแชร์ขอบพระคุณมากครับ